สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี สิพามาเฮ็ดแนวกินอาหารอีสานแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี สิพามาเฮ็ดแกงอ่อมเครื่องในไก่ ใส่ผักหลายๆเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีตำในส่วนของเครื่องแกงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องแกงนั่นก็สิมีในส่วนของพริกสดพริกแห้ง กระเทียมหัวหอมแดงแล้วก็ ตะไคร้นะครับพี่น้องเนาะตะไคร้หั่นซอยนะครับตะไคร้นั่นนะครับเฮาสิบ่ตำใส่จังซี่ก็ได้แล้วแต่สะดวกผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อสิหั่นเป็นท่อน ไปอ่าหั่นเป็นท่อนใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะแต่ของพ่อบ้านมันมีมากเอาขึ้นมาคั่ว ให้มันหอม ก่อนนะครับพี่น้องนะครับว่าแล้วเฮาตำเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปคั่วเครื่องแกงกันก่อนนะครับพี่น้องเนาะเปิดไฟอ่อนๆคั่วเครื่องแกงก่อนก่อนที่จะเอาเครื่องในมาใส่นะครับพี่น้องนะครับ เบิ่งสีเครื่องแกงอรสเนาะพี่น้องเนาะเป็นแต่แซ่บคักขนาดเลยครับ แดงจึ่งครึ่งครับพี่น้องนะครับเนาะเอาคั่วเครื่องแกงให้มันหอมๆครับพี่น้องครับคั่วเครื่องแกงเริ่มหอมแน่แล้วนะครับเมื่อนี้พ่อบ้านพรุ่งนี้ก็จะเอาไก่ใส่เร็วแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะหม้อมันบางแน่จักหน่อยเดี๋ยวหม้อมันสิไหม้ก่อน เนาะครับ เอาเครื่องในใส่ลงไปเลยแล้วก็คั่วเครื่องแกงให้มันเข้ากันกับ เครื่องในเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องในเริ่มสุกประมาณจักหกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพอบาดหุ่นหมีกะสิเริ่มปรุงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ทันก่อนปรุงนั้นอย่าเพิ่งให้มันสุกหลายนะครับเนาะเครื่องในนะครับประมาณจักหกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะครับการปรุงนั่นก็สิมีในส่วนของน้ำปลาแดกปรุงต้มจักสองทัพพีเนาะพี่น้องนะครับ เพราะว่าเราสิเติมน้ำหลายเดี๋ยวเราใส่ประมาณจักสองทัพพีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตามไปด้วยผงชูรสครับ แล้วก็เกลือนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ปิดท้ายด้วยน้ำปลาครับพี่น้องเครื่องปรุงเฮาเนาะครับง่ายๆเนาะ ใส่จักเครื่องทัพพีก็พอเด้อในส่วนของน้ำปลานะพี่น้องเนาะพอใส่ทั้งปลาแดกเกลือผงชูรสแล้วก็น้ำปลาไปแล้วนะครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็มาคนให้มันสุกนะครับพี่น้องให้เครื่องในมันสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ค่อยเติมน้ำนะครับพี่น้อง คั่วช่วงนี้นะครับเครื่องในกับที่เขาเครื่องเขาแกงให้ดีนะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วเราก็ เติมน้ำ กวนโคกนะครับลงไปใส่นะพี่น้องแล้วครับ แล้วก็น้ำถ้าน้ำกวนโคกนั้นพอแล้วนะครับเราก็เอา มะเขือครับพี่น้องมาใส่ตามด้วยพริกลูกโดดกับหัวหอมแดงต้มมันหวานนะครับพี่น้องนะครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องพอบาดมันมีกระเสียวผักมาใส่นะครับ น้ำเดือดเท่ากับผักใส่ได้เลยนะพี่น้องเนาะเพราะว่า เครื่องในไก่น่ะมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องผักก็จะมีผักชีลาวนะครับต้นหอมแล้วก็ตามไปด้วย ผัก ชีหอมแล้วก็ใบมะกรูดครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วก็คนให้มันเข้ากันซะก่อนเนาะครับเนาะคนให้ผักมันยุบซะก่อนอย่าเพิ่งเอาผักอีตู่ใส่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คนผักยุบดีแล้วนะครับพี่น้อง เครื่องปรุงอีกตัวหนึ่งก็คือสิเป็นในส่วนของ ข้าวคั่วนะครับพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ข้าวคั่วนะครับเนาะบ่ได้ใส่เป็นข้าวเบื่อนะพี่น้องนะครับ ผักเริ่มสุกแล้วเนาะอย่างที่บอกนะครับเกาข้าวคั่วมาโรยครับพี่น้องครับ โรยให้พอประมาณนะครับผู้ใดมักเหนียวก็ใส่ตามชอบเด้อพี่น้องเด้อก็ใส่ปริมาณหลายแหน่จักหน่อยถ้าบ่มักเหนียวปานใดมักแค่ข้าวคั่วหอมๆนะครับ ก็ใส่น้อยๆนิดนึงก็พอส่ำของพ่อบ้านหุ่นหมีก็พอนะครับพี่น้องเนาะใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วเราก็คนให้ข้าวคั่วมันสุกซะก่อนเด้อพี่น้องนะครับ คนให้ข้าวคั่วมันสุกๆซะก่อนนะครับเนาะ น้ำต้มก็สิเริ่มนี้มีเหนียวมีเนืดมีหอมแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง มั่นใจว่าข้าวคั่วสุกแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็เอาในส่วนของใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาใส่ลงไปปิดท้ายนะครับพี่น้องนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ผักอีตู่หรือใบแมงลักนั่นนะครับให้มันสุกให้มันยุบซะก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้ามันยุบดีแล้วเนาะพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาชิมนะครับว่ารสชาติมันจางหรือมันเค็มหรือจั่งใดจั่งใดสิได้ปรุงเพิ่มบ่นะครับเนาะพี่น้องนะครับ
แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง
แซ่บแล้วนะครับพี่น้องเนาะวันนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟปิดเตาแก๊สนะครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมี สิไปตักใส่ถ้วยให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าแกงอ่อมเครื่องในไก่สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ผักหลายๆนั่นนะครับสิเป็นตาแซ่บขนาดใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าตาในถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิหน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดใดจั่งใดโอ้ย เห็นในถ้วยแล้วน้ำลายไหลครับพี่น้องคลิปนี้นะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไป สิมาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อหรือสิพาไปเที่ยวทางไหนจั่งใดนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ
หอมสุดยอดครับพี่น้อง